โอเคค่ะ วันนี้นะคะครูจิก็จะให้นักเรียนนะคะมาทบทวนเนาะสำหรับท้ายบทของบทที่2นะคะ นักเรียนอาจจะมีทำแบบฝึกหัด แล้วก็เก็บคะแนนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสได้มาเฉลยกันนะคะ ฉะนั้นครูจิก็เลยถือโอกาสตอนนี้นะคะ ก็จะมาพูดให้ฟังว่ามันผิดยังไง แล้วข้อไหนถูกถูกเพราะอะไรแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็เตรียมตัวสอบนะคะ กลางภาคในสัปดาห์หน้านี้ไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหานะคะของนักเรียนเนาะของนักเรียนชั้นป.3 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทบทที่ 2 หน้าที่ 43 นะลูกมาดูด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 นะคะเขาบอกว่า we have นะคะ we have ครูจิขออนุญาตขยายนิดนึงเนาะจะได้เห็นภาพชัดๆเลยนะ ไปทีละข้อด้วยกันนะคะบอกว่านะคะ we have จุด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  for breakfast นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะคำว่า have นะคะ have นะคะ ถ้าตามด้วยมื้ออาหารเมื่อไหร่ปุ๊บ มันมีความหมายแปลว่ากิน มีความหมายแปลว่ากินนะคะเนาะในที่นี้นะคะคำตอบที่ถูกคือข้อ B ถูกไหมคะ veggie soup นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เหมาะกับมื้ออาหารเช้านะ เราจะกิน candy ได้ไหม จริงๆกินได้แต่มันก็ไม่เหมาะถูกไหมคะไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเราควรจะเลือกเป็นซุปผักแบบนี้นะคำตอบก็เลยเป็นข้อ B นะคะสำหรับข้อที่2นะคะนักเรียนข้อ2มาดูนะคะis good for your health good นะคะ แปลว่าดีค่ะ ลูกดีค่ะ มันดีสำหรับสุขภาพของคุณนะ health แปลว่าสุขภาพนะคะ health แปลว่าสุขภาพในตรงนี้เขาบอกว่านะคะ ให้เลือกเนาะมี coffee coke milk นะคำตอบที่ถูกแน่นอนค่ะ ต้องเป็น milk นะคะ เพราะว่า coffee coke อาจจะไม่เหมาะกับนักเรียนเนาะไม่เหมาะกับสุขภาพที่ดีของเรานะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ I have นะคะ I have อีกแล้วนะ have ตามด้วยมื้ออาหารแปลว่ากินนะคะ เขาบอกตรงนี้ว่าคำศัพท์ในข้อใดสะกดถูกต้องนะคะ มาดูค่ะ ก็จะมีคำว่า sandwich donut spaghetti คำตอบที่ถูกคือข้อ B นะคะ ฉะนั้นแล้วมันผิดยังไงคะลูก sandwich นะคะ sand อะไรหายไปตัว D นะคะ ตกตัว D ไปนะคะ sandwich นะคะแล้วก็ตัว spaghetti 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 ตัว T หายไป 1 ตัวนะ spaghetti โอเคไหมคะ นี่ก็คือจุดที่มันผิดไปเนาะอ่ะ ต่อมาข้อที่ 4 ค่ะ I'm going to มีคำว่า fruit นะคะ อะไรที่เป็นการกินนะคะนะเป็นการกินการเคี้ยวเนี่ยเราใช้คำว่าอะไรลูกคำว่า eat นะคะนักเรียนนะคะการฉันกำลังกิน ฉันจะกินผลไม้เนาะอ่ะข้อที่ 5 ค่ะ เป็นลักษณะโครงสร้างภาษาอ่ะโครงสร้างประโยคที่คล้ายกันนะคะคำว่า milk นะคะ เป็นประเภทที่เป็นเครื่องดื่มนะลูก เครื่องดื่มนะคะ เราจะใช้คำว่าดื่มนะ เราไม่ใช้คำว่ากินเนาะ บางทีประโยคภาษาไทยนักเรียนอาจจะติดว่ากินน้ำหน่อย ขอกินน้ำหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าควรจะใช้คำว่าดื่มน้ำนะคะคำตอบที่ถูกจึงเป็นข้อ A นะคะอ่ะไปต่อเนาะ ไปต่อข้อที่นะ44 ข้อที่ 6 ด้วยกันนะคะอ่ะมาบอกว่าเขาบอกว่าจุดจุด drink coffee is bad bad ค่ะ bad แปลว่าไม่ดีนะ มันไม่ดีสำหรับเธอเลยนะคะ ก็คือต้องไม่ดื่มนะคะ ห้ามดื่มหรือไม่ดื่มนะคะ ใช้คำว่า don't ค่ะ ข้อ A กับข้อ B นะคะ ไม่ถูกตามโครงสร้างภาษาเนาะ ข้อ 7 ค่ะคำว่า fruit is good for you นะโครงสร้างประโยคเหมือนกันเลย อันนี้แปลว่าดีค่ะ มันดีสำหรับคุณนะ ก็คือการกินนะคะ eat นะคะ eat fruit is good for you นักเรียนคะครูจิมีเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะคะคำกริยาใดๆคำกริยาใดๆนะคะ ตามด้วย ing เมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะมีความหมายเป็นคำนามทันทีนะคะ ไม่ได้เป็นคำกริยาแล้ว อย่างเช่นคำว่า eat นะคะ eat ในที่นี้ใส่ ing เข้าไปนะ ก็จะเป็น eating นะคะ แปลว่าการกินค่ะ eating fruit eating breakfast แปลว่าการกินผลไม้ การกินอาหารเช้านะ จะเป็นความหมายของคำนามไปเลยนะคะอ่ะฉะนั้นคำตอบข้อ 7 ก็ตอบข้อ 4 เนาะ ต่อมาข้อ 8 ค่ะ Windy กับแม่ แม่บอกว่าอะไร อ่ะ Windy พูดว่าอะไร แต่แม่ตอบว่า I am going to have fried rice. I'm going to have fried rice. ฉันกำลังจะกิน fried rice ค่ะ อ่ะ ฉะนั้นนะคะ ก็เป็นการถามอันนี้ง่ายมากเลยนะ สังเกตนะคะ what อะไร are you going to have หรืออย่าลืมนะคะ going to have เมื่อไหร่ปุ๊บต้องมี for มื้ออาหารนะคะ มื้ออาหารมื้อไหนก็ได้ อันนี้เป็นการถามเขาก็เลยตอบแบบนี้นะคะอ่ะต่อมาข้อ ที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 ข้อนะประโยคในข้อใดถูกนะคะ อันนี้นะข้อ A ถูกต้องเนาะ Coffee is for Dad and milk is for you นะคะ ข้อ A ข้อ B กับข้อ C ผิดยังไงนักเรียนคะ ข้อ B กับข้อ C ผิดยังไง เด็กๆลองดูตรงนี้ค่ะคำว่า good นะคะ คุณครูจะเขียนข้างล่าง good ค่ะ ถ้า good เฉยๆ ตัวนี้แปลว่าดีค่ะ ถ้ามันเป็นตัวนี้ประโยคข้อ B จะถูกนะคะ แต่ถ้า good เติม s goods นะคะ แปลว่าสินค้าเลยนะคะ ฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็ความหมายก็ผิดเพี้ยนไปนะ และข้อ C นะคะ meat นะคะ meat นะคะ M E A T meat แปลว่าเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าแบ่งประเภทแล้วเนื้อสัตว์เราจะถือว่าเป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์นะคะ เราจะไม่ใช้ are นะคะ เราจะใช้ is แล้วก็ meat จะไม่นะคะ ไม่เติม s หรือ es เด็ดขาด โอเคไหมคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็ผิดไปนะ และข้อ 10 สุดท้ายนะคะ ข้อ 10 สุดท้ายก็คือข้อ 10 สุดท้ายนะคะประโยคในข้อใดผิด ข้อใดที่ผิดคำตอบคือข้อนี้ค่ะนักเรียน ผิดยังไง ผิดตรงตัว A นะคะ ถ้าประโยคนี้ไม่มีตัว A ถูกต้องค่ะ sandwiches เติม es ใช้ are for you เห็นไหมคะ ข้อ2ข้อ B ข้อ C นะเนี่ยถูกต้องตามโครงสร้างภาษาอยู่แล้ว I am going to have pizza for lunch เห็นไหมคะ have for lunch What are you going to eat แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ เพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะ ไปทบทวนเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ